จากที่ดินของในหลวงสู่ประโยชน์ของรัฐและประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีพื้นที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและภูมิภาคกว่า สองพัน ไร่ให้แก่สถานศึกษา สาม แห่งและหน่วยงานของรัฐ หก แห่ง ที่ดินกว่า สี่สิบ ไร่ในเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพระราชทานให้กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามหาวิทยาลัยสวนดุสิตและโรงเรียนราชวินิตมัธยม ที่ดินกว่าพันไร่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและอีกเกือบห้าร้อยไร่ในจังหวัดชลบุรีพระราชทานเพื่อประโยชน์ทางราชการของกองทัพบก ที่ดินประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ไร่ในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหกจังหวัดเพชรบุรี ที่ดินอีกประมาณ สองร้อย ไร่ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรีใช้เพื่อประโยชน์ทางราชการของมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ค่ายพระรามราชนิเวศและจังหวัดเพชรบุรี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานที่ดินจำนวนมากและเป็นที่ดินที่มีราคาสูงในปัจจุบันให้กับส่วนราชการและสถาบันการศึกษาให้ได้ใช้ต่อไป